โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจัด ID โหดนะครับ เป็น ID ล่าเพชรนะครับก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับผม เป็นระบบ Android นะ ก็ มีทอง 85 ล้าน แล้วก็เพชร 4,500 เพชรนะครับ สวยคุ้มแน่นอนตัวนี้ การ์ดหลักๆมี เกือบจะทุกใบนะ ย้ำว่าเกือบนะครับ แต่ว่ามันมีไม่ทุกใบนะ โอเคก็หลักๆนะครับ จะมี บาลอน ไอรินนะครับ ตัวโหดเลยนะตัวนี้ เป็นเซตจบใน turn เดียว มีเกรซแล้วก็นาเดีย ใส่ล้มนะ ไปรษณีย์เลอบัง มีคาเลนด้วย เขาคาซัตนะครับ แชมเปี้ยนมิเนวา ลิกะลิโกะ เนวนาปุกนะ เรอบังก็มีเวราปุกจีคอ มูฮุน พระสุทนนะครับ ก็ตัวนี้ขายแบบ เป็นไอดีนักแข่งเลยก็ว่าได้นะ คือของฟูนะครับ ใครที่จะเอาไปลงลีกเพชรก็สบายนะ จี้คือแบบ ฟู แล้วก็ตรงสายแทบจะทุกตัวเลยอะ ก็ขายเพียง 6,900 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ หรือใครต้องการขายดีนะ ก็ทักเข้ามาได้เลย การ์ดบวกเยอะอยู่นะครับ นี่ตัวเก่าตัวแรมี อันนี้เป็นอัญมณีนะ เดี๋ยวผมพาไปดูจี้ ตัวนี้นะครับ จี้ อัพเต็มอยู่ที่ 206 ชิ้นนะครับผม จี้หลักเยอะนะ นี่จี้มีประมาณนี้เลย มีหมวก นินจา แปรงทาสีเวทมนต์นะ ป้ายไม่ขาย แปรงกระโดด หมวกสงกรานต์ก็มี 2 ใบเลยนะ เจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ แปรงท้องฟ้านะครับ คือจี้หลักที่ใช้ล่าเพชรมีแทบจะทุกอันนะ มีเลดมอนเตอร์ด้วย แล้วก็มีราชาโจรสลัด จี้เยอะนะ ตัวนี้ก็ แน่นๆเลย ไปดูออฟดีกว่า เบิ้ลนะ <coughs> ออกเกาะ เลดมอนเตอร์ หมวกสงกรานต์นะครับ ก็เดี๋ยว จิ้มออฟให้ดูแล้วกันนะ มันอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลือกเฉพาะ ที่มันสำคัญนะครับผม อันนี้แปลนท้องฟ้า หมวกลานะ หมีเนวาน่า เข็มเจาะฟอง โอ่งดูด แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะ ก็ จี้สวยนะครับ พร้อมลงลีกแน่นอน มีเพชรให้ไปทำอีเวนต์กันอีกตั้ง 4,500 นะ แล้วก็ ทอง 85 ล้านเลย สวยคุ้มแน่นอนครับ ตัวนี้บอกเลยว่า จัดว่าเด็ดเลย นี่มีแปรงเวทมนต์ด้วยนะ ตัด 80 ก็มี หมวกนินจา ตัด 80 ในแปลงไนเทคนะครับ ก็หลักๆก็ฟูลนะ มีดูประมาณนี้แล้วกัน ลูกเต๋านะครับ ในส่วนของลูกเต๋าเยอะมาก ใครที่สนใจซื้อนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ทัก Facebook เข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะ